สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Nattawat Kotmar ชั้นม สองทับห้า เลขที่ห้าครับ ต้มยำกุ้ง คือ ต้มยำกุ้งเป็นอาหารไทยภาคกลางประเภทต้มยำ ซึ่งเป็นที่นิยมรับประทานไปทุกภาคในประเทศไทย เป็นอาหารที่รับประทานกับข้าว และมีรสเปรี้ยวและเผ็ดเป็นหลัก ผสมเค็มและหวานเล็กน้อย แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ต้มยำน้ำใส และต้มยำน้ำข้น วิธีการทำต้มยำกุ้งน้ำข้น หนึ่ง นำน้ำใส่หม้อแล้วตั้งไฟแรงสุด สอง ใส่ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด น้ำปลา น้ำตาล และมะขามเปียก สาม ปล่อยให้เดือด สามถึงสี่ นาที จนสังเกตเห็นฟอง สี่ เติมกุ้ง หัวหอม น้ำพริกเผา และเห็ดฟาง ห้า ต้มต่อประมาณ สิบ นาที จนเนื้อกุ้งสุกดี หก ใส่พริกชี้ฟ้า มะเขือเทศ ตามด้วยนมข้นจืด เจ็ด คนให้เข้ากัน ปิดเตาและบีบมะนาวตาม แปด โรยผักชี แล้วพร้อมเสิร์ฟ วิธีการทำต้มยำกุ้งน้ำใส หนึ่ง ตั้งน้ำในหม้อรอให้เดือด สอง ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงลงไปในหม้อ สาม ใส่คนอร์ขวดซอสข้นปรุงรส มะนาว น้ำปลา ลงไปในหม้อ สี่ ใส่เห็ดฟาง พริกขี้หนู ลงไปในหม้อ ห้า ใส่กุ้งลงไปในหม้อ หก โรยหน้าด้วยต้นหอมและผักชี พร้อมตักใส่ถ้วย